ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเพียงเล็กน้อยในวันพุธขณะที่ดัชนี S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ปิดในแดนลบนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาดและส่งสัญญาณว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในอนาคต คณะกรรมการ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น 0.25% สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.5% ในการประชุมวันนี้ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 22 ปี และก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 11 แล้วนับตั้งแต่ที่เฟดเริ่มวัฏจักรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมส่งผลให้เฟดนั้นนะครับต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวม 5.25% ทางด้านของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐก็แถลงข่าวภายหลังการประชุมว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงินในอนาคตนั้นเฟดจะตัดสินใจในการประชุมเป็นรายครั้งไปรวมทั้งจะพิจารณาถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในเวลานั้นโดยเฟดจะจับตาดูข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดแต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้จะไม่เกิดขึ้น ในระหว่างแถลงข่าวนั้นนายพาเวลไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหากว่ามีความจำเป็นโดยกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในการประชุมเดือนกันยายนหากว่าข้อมูลเศรษฐกิจในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นสนับสนุนให้เราดำเนินการเช่นนั้นและในขณะเดียวกันก็มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนหากว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นสอดคล้องกับจุดยืนด้านนโยบายของเรา นักวิเคราะห์ของโกลแมนซักนะฮะกล่าวว่าการแถลงของเฟดนั้นไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอย่างไรก็ดีครับทีมนักวิเคราะห์โกลแมนซักยังคาดว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับผมปิดลบไป85เซนต์หลังเฟดขึ้นดอกเบี้ยสต็อกน้ำมันดิบลดน้อยเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับ ในส่วนของนะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับกระทรวงพลังงานหรือว่า EIA เนี่ยซึ่งระบุสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลงเพียงแค่ 600,000 บาร์เรลต่อวันในขออภัยครับ 600,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 21 กรกฎาคม ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าจะลดลง 2.3 ล้านบาร์เรลก็เลยทำให้น้ำมันนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปเล็กน้อยปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะครับปิดบวก 6.40 ก่อนตลาดรู้ผลการประชุมเฟดครับแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราได้สังเกตในช่วงเช้านะครับราคาทองคำนั้นก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกเหมือนเดิมรักษาระดับไว้ได้ดี 1,970 กว่าตัวนี้ถือว่าเป็นระดับที่น่าสนใจครับขอบพระคุณครับผม